สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวมาสาธิตการทำงานของ อี เอ นะครับ หรือว่า Robot ตัวนี้จะใช้ในส่วนของกระดานเทรด เอ็ม ที โฟร์ นะฮะ ก็ถ้าใครคุ้นเคย Forex ก็จะคุ้นเคยในส่วนของกระดานนี้เป็นอย่างดีเนาะ ก็ในคู่เทรดนะฮะ ที่เราจะมาโชว์ในตอนนี้จะเป็นคู่เทรดของ BTCUSD กับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะฮะ ในส่วนของ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี จะเป็นทองนะครับ หรือว่า GOLD นั่นเอง ในส่วนของสองคู่นี้มีความสัมพันธ์กันอย่างชัดเจน ความสัมพันธ์ในที่นี้คือการวิ่งนะครับ ค่อนข้างจะ สวนทางกันหรือว่าถ่ายเท การเคลื่อนไหวไปในทิศทางตรงข้ามกัน ผมจะยกตัวอย่างนะครับในส่วนของวัน ช่วงของช่วงนี้นะครับ ประมาณวันที่แปดนะครับ เวลาประมาณนี้นะครับ กราฟของ บี ที ซี นะครับ ขึ้นนะครับ เป็นเทรนขาขึ้น จนจบ วันที่เก้านะครับ เดี๋ยวมาดูทองบ้างนะครับ ทองก็จะวิ่ง จากวันที่แปดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิ่ง ลงนะครับ จนจบวันที่เก้า แล้วก็ ไหลลงต่อในวันที่สิบ นะครับ ไหลลงต่อในวันที่สิบเนาะ เป็นไปได้ไหมที่ บี ที ซี นะครับ เคลื่อนที่อย่างรุนแรงในการในฝั่งขาขึ้นนะครับ ก็สันนิษฐานว่าทองเลยไหลลงแรงด้วยนะครับ ในวันต่อมา แต่มาดูในปัจจุบันตอนนี้ที่กราฟวิ่งนะครับ คือทองวิ่งขึ้นนะครับ อาจจะด้วยสภาวะของข่าวหรือมีแรงซื้อทะยานเข้ามานะครับ ก็ทำให้ทอง rebound ขึ้นไปในระดับ ที่สูงขึ้นนะครับ อย่างรวดเร็ว ในเวลาเพียงไม่ถึงชั่วโมงนะครับ แต่ บี ที ซี นะครับ ตอนนี้นิ่งนะครับ นิ่ง ตรงข้ามกับทอง อ่า ไม่ใช่ครับ คือนิ่ง แต่ทองวิ่งนะครับ แต่ บี ที ซี นิ่ง ดังนั้นผมจึงอาจจะสันนิษฐานว่า ในคืนนี้นะครับ หรือ ในวันพรุ่งนี้ นะครับ Bitcoin อาจจะ ดิ่งลงก็ได้นะครับ หลักการตรงนี้เป็นหลักการของ Fund Flow นะ ก็คือในส่วนของเงินนะครับ ถูกถ่ายเทนะครับ ระหว่าง สอง asset ใน asset ใน asset ของทองนะฮะ ถ้าขึ้นนะครับ บี ที ซี ก็อาจจะทำให้ บี ที ซี ลง แต่ถ้า บี ที ซี ลง เอ่อ ถ้า บี ที ซี ขึ้นก็อาจจะทำให้ทองลงประมาณนี้ ดังนั้นในการตั้งค่าของระบบนะครับ เราก็จะตั้งค่าในส่วนของ สอง กราฟ คือเราจะเล่นได้ได้ทั้งหน้า buy หน้า sell ในส่วนของกราฟแรกผมจะตั้งค่าเป็น buy บี ที ซี กับ buy ทองนะฮะ คือ buy คู่กัน แล้วจับว่า order buy buy เนี่ย จะ เป็นบวก นะครับ ที่ค่าค่าหนึ่งนะครับ ผมจะตั้งไว้ สอง เหรียญ โดยการใช้หลอตที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอต ทั้ง สอง ออเดอร์เลยนะครับ ถ้าครบ สอง เหรียญเป็นบวกเมื่อไหร่ ก็จะปิดออเดอร์ buy ทั้งคู่นะโดยนะฮะจะรวมในส่วนของ swap ที่เกิดขึ้นและ commission ถ้ามีนะครับที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ก็จะรวมในส่วนของค่าใช้จ่ายในส่วน สอง ส่วนนี้ด้วยนะ อ่าอันนี้ บัญชีนี้คอมมิชชั่นเป็นศูนย์นะครับ แต่ว่า swap เดี๋ยวถ้าถือข้ามคืนก็จะมีการ คิดค่า swap นะครับ โดยส่วนมากก็จะติดลบนะฮะ อี เอ ก็จะรวมค่า swap ไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะปิด บวกเท่านั้นนะครับที่ สอง เหรียญนะครับที่เราได้ตั้งค่าไว้ เช่นกันนะครับในฝั่ง sell sell นะครับ คืออีกกราฟหนึ่งเราก็จะติดตั้ง อี เอ เป็น sell sell แล้วนะครับรอออเดอร์นะครับของฝั่ง sell เป็นบวก สอง เหรียญเมื่อไหร่ก็จะ ปิดรวบทั้ง สอง ออเดอร์นะครับก็คือปิดรวบ sell sell เมื่อสักครู่นะครับก่อนที่จะอัดคลิปเนี่ยมีการ บวกนะครับฝั่ง buy ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือออเดอร์นี้นะครับ ปิดเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาครับ ของเวลา เอ่อของเวลาเซิร์ฟเวอร์ของ เอ็ม ที โฟร์ นะครับ สังเกตว่าออเดอร์นี้จะบวก สามจุดเจ็ด แล้วก็ออเดอร์นี้จะติดลบ หนึ่งจุดห้า นะครับ รวมกันได้ประมาณ สอง เหรียญนะครับ ก็จะทำการปิดออเดอร์ แล้วนะครับทำการเปิดใหม่นะครับ โดยเปิดที่เวลา สิบหกนาฬิกาเหมือนกัน ต่างกันในหน่วยวินาที ก็เลยทำให้การทำงานนี้เป็นการทำงานแบบ automatic นะครับ เป็น full auto โดยที่เราไม่ต้องไป control อะไรเลยนะครับ ก็จะเป็น อี เอ ที่ run auto ออเดอร์นะครับ จะเปิดทั้งหมด สี่ ออเดอร์เท่านั้นนะในการตั้งค่าที่ไว้แล้วนะครับ ก็จะเปิด buy buy sell sell แล้วจะถือรออย่างเดียวนะฮะจะไม่มีการเปิดไม้เพิ่ม ดังนั้นทุนเราจึงกำหนดได้นะในการ ในการเปิด สี่ ออเดอร์นี้เราจะกำหนดที่ทุนเพียง สี่ร้อย เหรียญนะครับ ขั้นต่ำหรือนะครับมากกว่านั้นก็ได้ ขั้นต่ำก็คือ สี่ร้อย เหรียญก็ตีประมาณว่า สี่ร้อย เหรียญเปิด สี่ ไม้นะครับ ไม้ละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถ้าต้องการหลอดเพิ่มขึ้นนะครับเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็จะต้องใช้ทุนอยู่ที่ แปดร้อย เหรียญนะครับ ด้วย leverage ที่ ที่เราคิดที่ต่ำที่สุดเลยนะครับ คือ หนึ่งต่อสิบ นะหนึ่งต่อสิบ บางโบรกก็อาจจะให้มากกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่เรา ตีในส่วนของเงินและก็จำนวนของ lot size เนี่ยให้เหมาะสมกับทุนนะครับ ด้วย leverage ที่ต่ำ นะ ก็เวลาเนี่ยอัดคลิปตอนนี้นะครับ จะเป็นเวลาสองทุ่มกว่าๆนะครับ ของวันที่ สิบ เดือน June ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้เช้านะครับ หรือกลางดึกคืนนี้ Bitcoin อาจจะร่วงลงก็ได้นะครับ เป็นไปตามกฎของ Fund Flow หรือไม่นะครับ คลิปนี้ก็ คงจะมาเฉลยกัน หลังจาก วันพรุ่งนี้ไปแล้วเนาะอืม อันนี้ก็เป็น การทำงานสดๆเลยนะครับ ที่อัดให้ดู ก็จะเห็นว่าตัวเลขวิ่งอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับที่หน้าจอกราฟนะครับ สำหรับการติดตามผลงานแล้วก็การสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะเข้ากลุ่มนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิป ก็คลิกเข้ามาได้นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ